โรงเรียนบ้านเพชรละคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสุขาดีมีความสุข Happy Toilet ทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน โรงเรียนบ้านเพชรละคร ตั้งอยู่เลขที่ 333 หมู่ 2 บ้านเนินมะค่า ตำบลเพชรละคร อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ มีพื้นที่จำนวน 21 ไร่ 3 งาน 22 ตารางวา เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเขตพื้นที่บริการจำนวน 6 หมู่บ้าน ปีการศึกษา 2568 มีนักเรียนจำนวน 194 คน บุคลากรจำนวน 18 คน การบริหารจัดการสถานศึกษา บริหารงานโดย นางสาววรรณีเกยสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียน นางเชื่อมรักจันมี หัวหน้าบริหารงานวิชาการ นางสาวมารินทูปมงคล หัวหน้าบริหารงานงบประมาณ นางสุทินอุชชา หัวหน้าบริหารงานบุคคล นางสาวสุภัตราอมฤกษ์ หัวหน้าบริหารทั่วไป นางสาวพัทธิราแนวบุตร หัวหน้าบริหารกิจการนักเรียน ผู้รับผิดชอบโครงการ นางสาวสุภัตราอมฤกษ์ ร่วมกับคณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านเพชรละคร การประเมินตามเกณฑ์มาตรฐานสุขาดีมีความสุข Happy Toilet
ด้านความสะอาด
พื้นและผนังห้องน้ำสะอาดไม่มีคราบสกปรกหรือน้ำขังอยู่ในสภาพดี โถส้วมอ่างล้างมือและสุขภัณฑ์อื่นๆสะอาดไม่มีคราบ มีถังขยะรองรับขยะมูลฝอยประจำห้องน้ำ มีการทำความสะอาดและควบคุมดูแลตรวจตราเป็นประจำ
ด้านสุขลักษณะ
พื้นห้องน้ำไม่ลื่น สุขภัณฑ์และอุปกรณ์ทุกชนิดอยู่ในสภาพดี ไม่มีชำรุดเสียหาย มีการจัดวางอุปกรณ์และสุขภัณฑ์ได้อย่างเหมาะสม ใช้งานได้สะดวก มีป้ายประชาสัมพันธ์สุขลักษณะประหยัดพลังงาน ความปลอดภัยและอื่นๆ มีน้ำใช้สะอาดและเพียงพอ มีการกักเก็บน้ำสำรองไว้ใช้กรณีฉุกเฉิน อุปกรณ์ทำความสะอาดจัดเก็บในที่ที่เหมาะสม
ด้านความสะดวก
มีการติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าที่มาตรฐานปลอดภัยเพียงพอ พื้นที่ภายในห้องน้ำเพียงพอเหมาะสมไม่แออัด มีอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกในห้องน้ำ มีให้บริการสำหรับผู้พิการ ประตูสามารถล็อกได้เพื่อความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย
ด้านความสบาย
ห้องน้ำสามารถระบายอากาศได้ดี ไม่มีกลิ่นอับชื้น ไม่มีกลิ่นเหม็น มีการติดกระจกหรืออ่างล้างมือในตำแหน่งที่เหมาะสม
ด้านความสวยงาม
มีการตกแต่งสภาพแวดล้อมบริเวณภายในห้องน้ำเหมาะสม ถูกสุขลักษณะ สภาพแวดล้อมภายนอกและสภาพทั่วไปจัดได้เหมาะสมสวยงาม มีตู้รับฟังความคิดเห็นสำหรับตรวจและประเมินเพื่อปรับปรุงการให้บริการอยู่เสมอ
ไปเข้าห้องน้ำกันเถอะปะ ว้าว ทำไมห้องน้ำสะอาดจัง
สุขาดีมีความสุข โรงเรียนบ้านเพชรละครขอขอบคุณครับ
Losing all my focus, I can't even control.